ครับโครงการคนละครึ่งนะครับ ของทางด้านพรรคพลังประชารัฐนะครับขอบคุณมากครับ
คุณธรรม มีความสุขจริตเป็นเกณฑ์เมื่อสงขลาเราจะได้โดดเด่นโปรดเลือกผู้การสุชาเป็นนายกอบจ สงขลา
นะครับ พันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะครับ ผู้สมัครนายกอบจสงขลานะครับและผู้สมัครสอบจสงขลาเขตหนึ่งนะครับนายวิชัยกุลาบวันนะครับ ครั้งนี้นะครับ เป็นโอกาสดีนะครับในรอบของ อบจสงขลานะครับเป็นนโยบายไหมนะครับครั้งนี้นะครับพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะครับจะได้นำงบประมาณลงสู่ชุมชนหมู่บ้านนะครับลงถึงหัวในบ้านพี่น้องโดยตรงนะครับในงบประมาณการจัดเก็บของอบจสงขลา
การกันเองนะครับ ชุมรุมนะครับไทยนะครับของอบจเนี่ยครับโดยใช้ชื่อนะครับมีที่มีชื่อมีนามสกุลมีที่อยู่นะครับ แต่ละคนเนี่ยครับรวมกลุ่มกันตั้งแต่สิบห้าคนถึงยี่สิบคน มีชื่อนะครับมีนามสกุลมีที่อยู่กับมีเบอร์โทรศัพท์ประมาณของอบจมาจัดการได้เลย
ในลูกพี่เรือบ้านเนี่ย
ว่าไปกันนะ ยา พลังประชารัฐทั้งสองเบอร์เนี่ยนะ
โชติกุลเป็นนายกอบจคนใหม่เลือกสอบจหรือสจเมืองสงขลา
อ๋อ ครับครับครับ
กาเบอร์สองวิชัยกุลาวันหรือจุเบอร์สองเป็นสอบจเมืองสงขลาต่อไป
ได้ได้ ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยี่สิบธันวาคมไม่ได้มาเพื่อหาผลประโยชน์ทีมสงขลาประชารัฐ
เดี๋ยวนี้ผมมีโครงการพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ความจนไม่ใช่
มาเดินได้ดีก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็ขอบคุณมากๆนี่วันนี้เอาไว้นี่ด้วยนะครับ อ่าของทางนโยบายของทีมนะครับ ได้ขอบคุณมากครับที่กันเรา อ่าที่เดือนธันวาเนี่ยครับปันปือปันปือกา อ่าหลังจากหมดไปแล้วก็จะต่ออีกเฟสหนึ่ง ก็คือให้สำหรับที่สมัครไหมเนี่ยครับตั้งแต่หนึ่งมกราไปสามพันห้าร้อยบาทถือว่าเพิ่มขึ้นมาในโครงการคนละ นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากพรรคพลังประชารัฐ ครับ ครับ อ่าพันเอกสุชาติจันทราโชติกุลนะครับลงสมัครนายกอบจได้หมายเลขสอง ผมสุวิชัยกุราวันก็ได้หมายเลขสองเหมือนกันนะครับใจข่าวซิดยี่สิบธันวานี้นะครับจ่ายซิดในที่มาก็เลือกเบอร์สองสองใบ ขอบครับขอบคุณมากครับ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 
เปิดปืนได้นะคนกลางมันเนี่ยเราไปเซเบอร์สองกันนะกว่าที่น้องมาเนี่ยมันได้
ครับนี่ครับผมก็ถือโอกาสไปเรียนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มาถือโอกาสมาแนะนำตัวทุกทุกครัวทุกเล่นนะครับ อ่า ทางด้านพันเอกสุชาติจันทราโชติกุลหรือผู้การชาติเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นนักเป็นเพื่อนนักเรียนจปรรุ่นเดียวกับทางด้านลุงตู่นายกประยุทธ์เนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
เลยฐานให้ลุงในนามของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ได้หมายเลขสองลุงสมัครนายกอบจผมจุนะครับวิชัยกุลาบวัน
ค่ะ ค่ะเขาว่า
ได้หมายเลขสองเหมือนกันนะครับทีมเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบธันวาเนี่ยครับกาทางหัว
ค่ะ ค่ะ
ซองห้างกับซอง
ค่ะ
เนี่ยครับได้ผู้การชาติเนี่ยครับเข้ามาบริหารเกี่ยวกับ
ได้ได้อยู่แล้ว
อบจ ได้เลยนะ
ปีปีปีวัดต้องได้
ครับ
ได้แน่นอน
เดี๋ยวแต่ปีปีให้ได้ก็ถือว่าอบจนี่ผมผมเลือกอบจ ได้หมายเลขสองลงสจเขตนะครับผมไปฝากไปด้วยนะครับ
วันที่ยี่สิบนะพี่นะอย่าลืมเอาไปใช้สิทธิ์นะพี่ครับ
ขอบคุณครับ ยี่สิบธันวา พลังประชารัฐเนี่ยครับนะ พรรคเดียวกับทางด้านลุงตู่เนี่ยครับนะ พรรคพลังประชารัฐของลุงตู่ฝากไปด้วยนะครับเลือกนายกอบจพันเอกสุชาตินะครับได้หมายเลขสองผมสจจุ วิชัยกุลาวันก็ได้หมายเลขสองเหมือนกันนะครับพี่นะฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยออได้เลยนะครับนะขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สิ่งเนี้ย
อย่าลืมมันเปิดต้องต้องบัตรนี่ นอนยังไหล
ผมเพิ่งมาเดี๋ยวนี้
เออนี่บานฉลองหลังไหนอ่ะ
นี่ไง
เออ อย่างนี้ว่ะ
อ๋อนี่นี่นี่อ๋อ
เออฉลองการบินไทยอะไรล้วน
เขาเพิ่งเขาเพิ่งไปรถเดี๋ยวนี้
อ่าผมฝากไปแล้วโทษโทษแล้วร้องนี่ก็เขาบอกว่าปันปือปันปือเขาก็อยู่เพื่อนผมเรียนที่มหาวชิราวุธแห่งเดียวกันว่า
อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่ร้องนะ
เรียนที่มหาวชิราวุธที่เดียวกัน
อ่ะ นี่นี่เด็กหมากันนี่จริงใช่ไหม
อ๋อวันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด
อ่า
อ่าโทรหากันประจำเมื่อก่อนก็อยู่การบินไทยเนี่ยเวลาผมมีจองตัวเครื่องบินเครื่องบินอะไรต่างๆประเภทนี้ผมก็ใช้บริการเขา
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
แต่ว่าเขาอยู่หาดใหญ่ตอนนี้ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวแก่ๆมันก็โทรหาดังบ้านแม่ทั้งน้องๆอะไรเขาเองในประเภทนี้เดี๋ยวก็บอกนะ ขอบคุณก็ฝากด้วยนะไม่นะครับครับครับพรรคพลังประชารัฐ
ตั้งเป็นชมรมเช่น
แค่นี้แต่ว่า เดี๋ยวกันพ่อแม่ก็
ชมรมผู้ค้าของชำ
ร้องเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยอ๋อเดี๋ยวอยู่การบินไทยกัน
ชมรมผู้ร้านอาหาร
ผมใครอยู่ไหนอ่ะเนี่ยผมรักคนห่วงนี่อ๋อ
ชมรมรถสามล้อชมรมรถรับจ้างนะครับสามารถที่จะก้าวถึงงบ
ถ้าไม่ถึง
ไม่
ประมาณ
นะ
ไป
ของ
โอเคเนาะขอบคุณมากกับฝากกันครับ
อบจสงขลานะครับ
โครงการคนละครึ่งนะครับ ของทางด้านพรรคพลังประชารัฐนะครับขอบคุณมากครับ